เพื่อที่จะสนับสนุนการดำเนินงานเกี่ยวกับความรุนแรงในครอบครัว สถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย TIJ ร่วมกับกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว สถาบัน Change Fusion ได้ร่วมมือกันครับในการพัฒนาสร้างหลักสูตรอบรมออนไลน์ในรูปแบบของ Digital Learning
ความมุ่งหมายที่ ได้เกิดความร่วมมือในการพัฒนาหลักสูตรออนไลน์นี้ขึ้นนะครับ จากวิดีทัศน์ที่ทุกท่านได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้ก็ผมคงไม่ต้อง กล่าวย้ำนะครับว่าปัญหา ความรุนแรงในครอบครัว ปัญหาความรุนแรงต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัว เป็นปัญหาที่มีความสำคัญมากเพียงใด
เลยครับ และตอนนี้นะครับขออนุญาตให้ทีมงานของเรานะครับมีการแจกนะครับในผู้บริหารของเราพร้อมนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเคาน์ดาวน์ถอยหลังพร้อมๆกันนะครับพร้อมนะครับ 5 4 3 2 1 เชิญเลยครับ ชูขึ้นมาด้านหน้านะครับเพื่อที่จะต่อจิ๊กซอว์ให้กลายเป็นชิ้นเดียวกัน นี่คือความร่วมไม้เรียนรู้ทั้ง 9 บทเรียนของหลักสูตร Digital Learning ที่นำไปสู่การปรับตัวให้เข้ากับยุคต่างเพื่อป้องกันและสร้างการตระหนักรู้ต่อปัญหาของความรุนแรงในรูปแบบต่างๆขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งครับพี่ๆสื่อมวลชนได้ภาพไหมครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตผู้บริหารของเราถือค้างไว้ก่อนนะครับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับกล้อง Official ของเรานะครับกล้องไหนทีมงานชูมือหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะให้ผู้บริหารของเราได้โฟกัสได้ถูกนะครับตอนนี้พี่ๆ staff ของเราครับ เช็คความพร้อมนะครับใครที่ยังไม่ได้ริบบิ้นนะครับนี่
นายอนุกูล ปีดแก้ว ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมหน่วยงานภาคีเครือข่าย 30 หน่วยงาน ขอประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันว่า ข้อ 1 เราจะมุ่งเสริมสร้างทักษะความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว ข้อ 2 เราจะสนับสนุนการเสริมพลังให้แก่สตรี โดยเฉพาะผู้ถูกกระทำความรุนแรง ข้อ 3 เราจะผลักดันการจัดบริการที่ดี และเข้าถึงง่ายให้แก่สตรีและครอบครัว ข้อ 4 เราจะสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจแก่ครอบครัว ข้อ 5 เราจะสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรและเหมาะสมในชุมชนและสังคม ข้อ 6 เราจะมุ่งเน้นการป้องกันและคุ้มครองเด็กและเยาวชน และข้อ 7 เราจะเคารพ ยอมรับความแตกต่างและสร้างทัศนคติที่ดี ความเชื่อที่ถูกต้อง ทั้งนี้เราจะไม่ยอมรับ ไม่นิ่งเฉย ไม่กระทำความรุนแรงต่อเด็ก สตรี และบุคคลในครอบครัว เพื่อให้สังคมไทยไร้ความรุนแรงในทุกรูปแบบ เป็นสังคมแห่งความเสมอภาคเท่าเทียมกัน บนฐานรากสถาบันครอบครัวที่เข้มแข็งอย่างยั่งยืน
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างนี้นะครับพี่ๆสื่อมวลชนบันทึกภาพได้เลยนะครับ เรามีอีกหนึ่งกิมมิคสำคัญ นั่นก็คือการกดปุ่มหยุดยุติความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้น ประวัติศาสตร์ของการประกาศเจตนารมณ์ของการยุติความรุนแรง ถ้าพร้อมแล้วเราเขาดาวถอยหลังพร้อมๆกัน 5 4 3 2 1 เชิญครับ นี่คือสัญลักษณ์สำคัญของการยุติความรุนแรงสร้างสังคมและโลกใบนี้ให้น่าอยู่มากขึ้นกว่าเดิม ด้วยการยอมรับต่อความเท่าเทียมกัน Respect ถึงเวลาของการยุติความรุนแรงในสังคมทุกรูปแบบร่วมกันนะครับนิ่งเฉยเราจะไม่ยอมรับต่อการกระทำที่รุนแรง ขอเสียงปรบมือร่วมกันนะครับนี่คือสัญลักษณ์สำคัญครับของการยุติความรุนแรงไม่นิ่งเฉยเราจะไม่ยอมรับต่อการกระทำที่รุนแรง วันนี้ทุกคนร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสังคมนะครับ ถ้าได้ภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วบอกนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารของเราทุกท่านอีกสักครั้งหนึ่งครับแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานนะครับเรียนเชิญนะครับ และท่านที่3นะครับเตรียมความพร้อมนะครับพลตำรวจตรีพิตวัฒน์สุริยฉายผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 4 สำนักงานตำรวจแห่งชาติขอเสียงปรบมือให้กับท่านหัวหน้ากลุ่มงานสังคมสงเคราะห์โรงพยาบาลปทุมธานี นี่จะเป็นส่วนหนึ่งครับจริงๆมีอีกกล้องกลางนะครับ Official ของเราครับ นี่คือภาพของคนทำงานนะครับด้านหน้านะครับจะมีในส่วนของนิทรรศการต่างๆเชื่อได้เลยครับว่ากิจกรรมในวันนี้จะเป็นอีกเดิมฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับรวมถึงเหล่าบรรดาศิลปินต่างๆครับผมเชื่อว่าทุกภาคส่วนเราน่าจะอยากให้โลกใบนี้สังคมนี้น่าอยู่และเราก็เบื่อเหลือเกินกับข่าวอาชญากรรมที่เกิดขึ้น
ขออนุญาตกล้องนี้ด้วยค่ะ โอเคครับ
ขออนุญาตกล้องนี้หน่อยครับหนึ่งสอง
ครับวันนี้ก็เป็นวัน ตรงกับวันยุติความรุนแรง ต่อเด็ก สตรีและครอบครัวนะครับเป็นไปตามมติครม.นะครับที่เป็นการระลึกถึงเหตุการณ์ที่ UN กำหนดว่าเป็นการสตรีชาว เม็กซิกันนะครับถูกทำร้ายครั้งนั้นก็เป็นที่มาของการ กำหนดวันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับเป็นวันยุติความรุนแรงต่อเด็กสตรีและครอบครัวแล้วก็กำหนดเดือนพฤศจิกาทั้งเดือนเป็นเดือนรณรงค์ ยุติความรุนแรงในครอบครัวนะครับ ในงานวันนี้ก็จะ เป็นเรื่องของการแสดงเชิงสัญลักษณ์นะครับ สร้างความตระหนักของสังคมร่วมกันนะครับทุกภาคีนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับที่ร่วมกันขับเคลื่อนการแก้ปัญหาการยุติความรุนแรงต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัวนะครับเข้ามาร่วมไม้ร่วมมือกันนอกจากนี้ก็เป็นการเชิดชูเกียรตินะครับองค์กรบุคคลนะครับที่ทำงานผลักดันขับเคลื่อนการแก้ปัญหาการยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรีและครอบครัวมาตลอดนะครับก็ในงานวันนี้ก็เป็นการรวมกันของคนที่พยายามผลักดันการแก้ปัญหาความรุนแรงต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทยครับ
เห็นว่าปีนี้มีความพิเศษมีในส่วนของ Respect เป็นสีรุ้งด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับก็จริงๆแล้ว ในสังคมไทยก็มองเรื่องของความเท่าเทียมกัน นะครับ Respect ก็ต้องการที่จะเห็นการยอมรับความเท่าเทียมกันครับของบุคคลในสังคมไม่ว่าจะเป็นเพศใดนะครับถือว่าเรามีความเท่ากันมีความเท่าเทียมกันก็เป็นการส่งสัญญาณนะครับไปสู่สังคมต้องการที่ให้เป็นสังคมที่เท่าเทียมกันด้วยครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ